ภารกิจจบแล้ว เจอกันในช่อง camin Channel ครับผม สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาที แล้วเจอกันใหม่นะครับ เมื่อชาติต้องการ ภารกิจจบแล้ว เจอกันในช่อง camin Channel ครับผม สามสิบ กันยายน สองห้าหกสาม